เออสู มื้อแลงเฮาไปใส่เบ็ดนายายศรีบ่เฮา
ไป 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 มื้อวานนี่เฮาได้ปลาค่อใหญ่หนึ่ง
เก้า ไปซั่นเฮาไปใส่เบ็ดนายายศรีบ่มื้อแลง
แข่งกันบ่ แข่งกันบ่
โอ้ย อยากแข่ง มา มา จับมือ อุ้ย
มีบ่ เห็นบ่
บ่ได้วะ
ได้บ่สู
เดี๋ยวกูร้องเพลงมันขึ้นมาเด้อ
เตียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง เปรี้ยง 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 เปรี้ยง
ว้าว เป็นไงกูเดา งึกงึกมาให้แล้ว
บ่มี บ่มี
หาตัว หาตัว ไก่พ่อไป ไก่พ่อไป
พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป
ไป ไป ไป อาโถ เดี๋ยวมันเกณฑ์
เดี๋ยวมึงกิน
ปาดโธ่ กลัวอยู่ว่าห้อยยังมันใหญ่
เก้าขีดไม่เหลือเอาลูกนึง วิธีการใส่ปลาน่ะ บ่ยาก เอาจุ่มน้ำลงนิดนึง แห้งๆ เนี่ย โลนึง โลนึง เอาไปตัว
ไป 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 ทางนี้ ห้องทางนี้
เนี่ย ทางเนี่ย ไปเลย
ระวังที่ห้องรอ ไป
ไปเลย
ยังอีกโดนบ่นี่สู
ยังอีกฮอดไฮ่นาพุ้นแล้ว ส่วนสิเห็นเนาะ ย่างไกลอยู่ดอก
นี่เด้นายายศรี เบิ่งตะกี้ดู มีไฮ่นาให้เฮาใส่เบ็ด เบิ่งอยู่นี่ดู ต้นไม้ก็บ่มีพอต้น
ไปไปไป มันสิค่ำ
ไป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  ไป
เหม็นแท้วะ
ว่าอยู่ แม่งเหม็นอีหลีวะ
ตะกี้ก็มันใส่อยู่นี่แหละเบ็ด
เหม็นโคตรโพดเลยดอก นี่แล้ววะ มึงอย่ามึงใส่หรอ สูได้มึงใส่บ่
โอ้
บ่น้อมื้อนี่ บ่วะ โอ้มาอยู่ตัวนี้มื้อนี่ สิบ่ได้แล้ว มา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  เว็บได้บ่เว็บ
ไงปะ
ได้อยู่
ป้าสวยไงอยุตน่ะ
เดี๋ยวมื้อกูห่อไปกินดอก
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะถือเท้ากูไว้
มา
ไปไปกลับบ้านไป คือบ่ได้เลยบ่
บ่มาเอาเบ็ดมา
เดี๋ยว
เวฟเอ้ยตื่นแม่ละ สวยแล้ว แม่ห่อปิ้งปลาอยู่หน้าบ้านนี่เด้อ แม่สิออกไปสวนก่อน วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพักรับประทานอาหารกลางวันได้หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมด เว็บนิ้วหนึ่งห่อยังไม่กิน
นี่เด้ที่กูตึกปลาได้เมื่อวาน
เบ้ยได้
นี่เด้ กูบ่
ว่ากูลดความอ้วน
บ่กูกินขนมมาอิ่มละ
กูกินผู้เดียวก็ได้
เว็บ เป็นยัง
กูเก็บท้อง
เก็บแห้งวะ
เก็บแห้งอยู่
เก็บแห้งวะ
เก็บแห้งอยู่บ่ไหวแล้ว
เว็บ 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 เว็บ
เว็บ
เว็บ
เป็นยัง
คุณหมอคะ คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
อาการคนไข้ปลอดภัยดีนะครับ สาเหตุน่าจะเป็นจากอาหารเป็นพิษนะครับ เดี๋ยวให้คนไข้รักษาตัวนอนพักผ่อนสัก 3-4 วันก็คงจะหายเป็นปกติ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สัวบ้านเฮาถิ่มขยะบ่เป็นหม่องบ่วะ
ก็ว่าอยู่ กูก็เก็บตาย ย้อนปลา น้ำกองขยะนี่ล่ะ
ก็สั่นเฮาลองเพจป้ายไปติด
สันเฮาไปล่องส่วนหมู่อยู่ในห้องเฮาปะ
ไปไปไป
ไป
สิ่งที่พวกผมเฮ็ดอาจจะเบิ่งบ่ยิ่งใหญ่ เปรียบเป็นเสียงเว้ามันคือจะบ่ดังเท่าใด แต่พวกผมก็อยากเป็นอีกกระบอกเสียงที่อยากสะท้อนให้ทุกคนในสังคมหันมาสนใจการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ข้อคิดจากหนังเรื่องนี้เพื่อไผถ้าบ่เพื่อซุมเจ้า เพื่อซุมข้อย และเพื่อทุกทุกคนในโลกใบนี้